อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกินเกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกินเกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึง เธอ คิดถึงเธอ คิดถึง ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่กำลังจะดังขึ้นด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ
สวดๆค่ะ มีอยู่ ปักแป๊กปักแป๊ก เฮ้ยมาอื่นดีแต่ว่ามือนี้
ฮะ
ฮะ
เป็นอย่างคือเป็นผ่อนๆเราเอาแต่เนาะมันนี่บรรยากาศ
บรรยากาศน่าเสียตัว
ขออย่างเดียวมือนี่
อันขอยัง
ไหน
มาเล่นปลาจีนย้ำได้นั่นบ่
เออ
ตกย้ำ
บ่ตกดอกมือ
มือนี้บ่ตก
จังไดกับว่าตก
เพราะว่าให้แม่มี่ปักตะไคร้ไปแล้ว
เอ๋
โอ้ย
เออ มั่นใจมั่นใจมาก
มั่นใจว่าน้ำจะไม่ท่วม
มั่นใจว่าลอยคอไปเลยเพราะเพราะละ
เออ
เออ
ว่าตกดอก
อุ้ยสวัสดีบอเบียท่านบ้านน้ำแน
ครั่บผม
สวัสดีนะคร
สวัสัดีนะครับ
บ
สวัสดีคนดูไลฟ์สด
ผ่าน
นะครับ ผ่านทางไลฟ์สดทางด้าน
เอ่อวันนี้ตากล้องยืนหนึ่งของเรานะคะ
หาหาแสนคน
โอ้ย
ห้า
พัน
ห้าพัน
โอ้หาพันคน
จากเพจแพรวแสงทองนะคร
ครับผมัมื้อนี้ไล่ให้พี่ให้น้องเบิ่งทางบ้านผู้ลางคนมาบ่ได้เด้ฮอตซี่
บ ทำไมเหรือ
เออมาบ่ได้ติดธุระโอ้ยสิเบิ่งจังไดน้อ
เออ
อ่าอยากเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับแต่จะสิเบิ่งจังไดเขาก็มีบริการนี่ไล่สดให้เบิ่งทาง
เออ
อุ้ย
บ้าน
บริการ
บริการ
มันเป็นบริการไล่สดได้นี่
ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับผมโอเคฝากพี่
แมนครับผม เออ ไล่สดให้เบิ่งทางบ้านบ่ได้มาก็บ่เป็นอย่างส่งกำลังใจมาได้
เออ ผ่านไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับผม
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์ด้วย
เออ ถูกต้อง
เออ
สู
ฮะ
เออ
กูเห็นเสียอยู่ข้างหลังกู
เหลือ
เสือ
เฮ้ย เสียสมิงมันจะมากัดแม่ไหม
ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าแม่แล้ว
ว่า
ส่งต่อมาที่พี่แนนหัตยา
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยเหมือนกันเลย
ยืนหนึ่ง หลายมือแล้วที่เจ้าบ่ตอบแชทกันเบิดมือเบิดวันบ่ตอบกันหายไป อยู่กับเขาหรือว่าจังใดหรือเขาจากใดคือบ่บอกกันแน่ ลงสตอรี่เพอหักมาบ่เบิ่งแช่บนเพอคิดถึงก็คือบ่ไหลให้ได้สิไปแล้วที่คิดฮอดคักคิดฮอดแน่ใจขาดแท้กันเจ้านี้ไป
เยอะไปจ้า
อยู่กับเขาสันบ่ คือบ่บอกบอกลา ลอยมาบ่ได้ติจักข่าวโอ้ ยลอยมาหาได้มาหาได้ได้บ่จะข่าวลอยมาหาได้มาหาได้ได้บ่จะข่าวคนหา ถามมาที ตัวโหสิมาตลาดแต่ว่ามาเซเว่นอะไรมาหามาหกเดือนใจสักห้านาทีได้บ่ โอ้ยคิดฮอดแท้
เยอะไปมา อีลาคำแพงของอายอีลาคำแพงของอายไปหาแต่เมียอายอยู่สิลอยไปหากระยานเมียอายอยู่ อยากเอาละตายทั้งสองโอ้แม่นนน้องลายก็เดินว่างแล้วค่อยเจอกันน้องคำแพงว่างแล้วสิลอยไปเด้อคำแพง
สวัสดีพี่น้องปาจีนทุกท่านนะคะ ใครที่อยู่ด้านในด้านหน้าแล้วนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อ
เมื่อนี้คือว่านักแต่ที่ป้องเองแต่เมื่อนี้
ยกไปที่สองมือ อยู่กับเขาสันโอ คือมาบอกบอกลาลอยมาบ่ได้ติชักขาวโอ้ ยลอยมาหาได้มาหาได้ที่บ่จะขาวลอยมาหามาหาได้ที่บ่จะขาวคนหา ตามมาที ตัวโหสิมาตลาดแต่ว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหกเดือนใจสักห้านาทีได้บ่ โอ้
เยอะไป
มาหาได้มาหาได้ที่บ่จะขาวลอยมาหาได้มาหาได้ที่บ่จะขาวคนหา ตามมาที ตัวโหสิมาตลาดแต่ว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหกเดือนใจสักห้านาทีได้บ่ โอ้ยคิดฮอด
ให้ลอยไปหานะเด้อ
จ้า
เปิดห้องไม่หานะเด้อ ไอ้ายจะไปอาบน้ำเพื่อซื้อแล้วกับเมื่อ
สวัสดีค่ะ ถึงน้องสิโซซึมเออถึงเพื่อสิกันแดงอูแต่คนหักแสนเจ็บปวดที่ผ่านมา ก็พอได้ หาจริงมีแต่เจ็บจริงมาให้สาวที่เราจึงให้มาสา เมาบ่เป็นทางจะพาที่ใจเอา เฮ้ย บ่จริงใจบ่ได้ว่ากันดีดีดี เห็นว่าจังเสียก็อย่าพาเตมาไกล อันไอมันเราจะเศร้าเราไปได้ บอกแค่จริงใจและหากันก็พอ เปิดใจกินเหล้าแน่เปิดใจกินเหล้าแน่ ภาพรักดูแย่แต่หาใจได้อายเปิดใจกินเหล้าแน่เปิดใจกินเหล้าแน่ ถึงน้องบอกแก่แต่ก็ดูแลอายได้ มันบ่เสีย ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องบอกแต่ก็บ่เคยตัวไผ ได้อาย เปิดใจสักกินเหล้าแน่ โอ้ยน้องก็จงเห็นใจ อายเอ๋ย อายเอ๋ยคนหล่อ คนเท่เอ๋ยอย่ายอมเยอะอย่าว่าน้องบ่ดี อย่าเป็นสิแถลงเมาว่าน้องไม่ขี้เมาเป็นธรรมชาติของคนเมาบ่มีคนคุยก็นอนโปรดกราทองโปรดจงเห็นใจ เปิดใจสักทีเราคนนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะคะ พอจริงใจบ่ได้ว่ากันดีดีฟรี เห็นว่าจังเสียก็อย่าพาเตมาไกล อันไอ้มันเราจะเศร้าเราไปได้ บอกแค่จริงใจและหากันก็พอเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เปิดใจเขียนเราแน่เปิดใจเขียนเราแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาใจได้อายเปิดใจเขียนเราแน่เปิดใจเขียนเราแน่ถึงน้องต้องแก่แต่ก็ดูแลอายได้ มันบ่เสีย แต่ยอมเบิ่ง เปิดใจเขียนเราแน่เปิดใจเขียนเราแน่ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาใจได้อายเปิดใจเขียนเราแน่เปิดใจเขียนเราแน่ถึงน้องต้องแก่แต่ก็ดูแลอายเบิ่งลองเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องต้องแก่แต่ก็บ่เคยตัวไผ ได้อาย